สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หลังจากที่เมื่อวานแอดใหม่ได้ลง เลขชุดพิเศษนะคะ ห้า ชุดด้วยกันไปกับเว็บสามารถนะคะ สูตรก็ยังคงเดินดีนะคะ ใช้เล่นได้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะ แอดก็จะมาแนะนำเลขชุดพิเศษนี้กับเว็บห้องฟ้าบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เดินดีมากนะคะ แล้วก็ เด้งสองเด้งบ่อยๆเลยนะคะ วันนี้เดินดีรัวๆในเลขชุดพิเศษ ห้า ชุดมีอะไรบ้างมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เลขชุดพิเศษนะคะ ความพิเศษก็คือจะมี ระยะของตัวเลขที่ห่างกันที่ ห้า ตัวเลขนะคะ หรือว่านำตัวเลขที่มีค่ามากลบเลขที่มีค่าน้อยเนี่ยจะต่างกันที่มีค่าเท่ากับ ห้า นะคะ อย่างเช่น ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สอง เจ็ด สาม แปด สี่ เก้า นะคะ เลข ศูนย์ ห้า เนี่ยจะจับคู่กับเลข ศูนย์ ห้า คือชุดเดิมนะคะ จะมีชุดเดียว ต่อไปถ้าเห็น หนึ่ง หก มาก็จะรูด สอง กับ เจ็ด นะคะ เห็น สอง เจ็ด รูด เก้า กับ สี่ ตัวนี้จะนำมาจากเลขชุดหลักก็คือ หนึ่ง กับ หก เนี่ยจะรวมกันได้ เจ็ด เจ็ด ต้องคู่กับ สอง นะคะ ซึ่งเป็นเลขตามสูตรนะคะ สอง เจ็ด รวมกันได้ เก้า ค่ะ เก้า ก็ต้องคู่กับ สี่ ตามสูตรนะคะ สาม กับ แปด รวมกันได้ หนึ่ง ค่ะ หนึ่ง ก็คู่กับ หก ตามสูตร สี่ กับ เก้า รวมกันได้ สาม สาม คู่กับ แปด ตามสูตรนะคะ เห็นชุดหน้ารูดชุดหลัง เล่นได้ทั้งบนและล่างนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเลขที่จะ มาบ่อยๆ ก็จะเป็นเลขชุดบนนะคะ วันนี้มาดูสถิติของเว็บห้องฟ้ากันบ้างนะคะ เอาห้อง ห้องฟ้าธรรมดานะคะ ยี่กี่หวย นะ ไม่ไม่ไม่เช็คของ วี ไอ พี นะคะ ตอนนี้เดินมาได้ที่ ห้าสิบห้า รอบแล้ว มาดูผลที่รอบที่หนึ่งกันนะคะ เช็คความ ชัวร์ สูตรของแอดใหม่ทุกสูตรตามสามรอบนะคะ ตามภายในสามรอบ แต่การเล่นรูดสองตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไปถึงรอบห้า อย่างของเว็บสามารถก็เข้าไปถึงรอบห้านะคะ ก็ใครจะลงทุนในยี่กี่ก็ต้องมีเงินทุน เตรียมเงินทุนให้พร้อมนะคะ ดูสูตรศึกษาสูตรให้ดีๆ ให้มั่นใจแล้วก็ ค่อยลงทุนนะคะ มาดู ตัวเลขนะคะ สามารถจะใช้ในชุดสามตัวบนชุดเดียวกันที่มาในรอบเดียวกันก็ได้ หรืออาจจะมาในสองรอบติดกันรอบหนึ่งรอบสองรอบสองรอบสามแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลข ชุดรอบที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่ง สองนะคะ มีสองรอบที่สองมีเจ็ดนะคะ สองกับเจ็ดรูดอะไรคะ ถึงสองเจ็ดรูดเก้าสี่นะคะ รอบที่สามไม่มา มารอบที่สี่ค่ะ หกสี่สามนะคะ อันนี้จะไปอย่างรวดเร็วนิดนึง เพราะว่าออกผลมาได้นานแล้วนะคะ ออกผลมาได้ห้าสิบห้ารอบแล้ว ต่อไปศูนย์ห้าค่ะ รอบที่สาม ศูนย์ห้า เห็นศูนย์ห้ารูดศูนย์ห้านะคะ ตัวเดิม รอบที่สี่ไม่มาค่ะ มารอบที่ห้าค่ะ เจ็ดศูนย์หกนะคะ ต่อไปค่ะ รอบที่หกนะคะ ห้านะคะ หลักร้อย รอบที่เจ็ด สี่นะคะ อ่าขออภัยค่ะ รอบที่หก เก้าค่ะ รอบที่เจ็ดมีสี่นะคะ เก้ากับสี่เห็นเก้าสี่รูดสามแปดนะคะ เห็นเก้าสี่รูดสามแปดรอบที่แปดไม่มาค่ะ มารอบที่เก้าเป็นรอบที่สองนะคะ ออกศูนย์สามเจ็ดตอนนี้ผ่านไปสามชุดที่เลขชุดพิเศษมานะคะ ก็เข้าไปภายในรอบ สองรอบแรกเลยนะคะ ต่อไปค่ะ รอบที่แปดนะคะสอง นะคะรอบที่เก้ามีเจ็ดนะคะสองกับเจ็ดเห็นสอง เจ็ดรูดเก้าสี่ค่ะ รอบที่สิบไม่มานะคะ เป็นรอบแรก รอบสิบเอ็ดยังไม่มาค่ะ มารอบที่สิบสองค่ะเจ็ดเก้าห้านะคะ นี่ก็คือยังเข้าภายในสามรอบอยู่ ต่อไปจากรอบที่สิบสองนะคะ ก็มาดูในรอบที่สิบสองกับสิบสามค่ะ เจ็ดหลักร้อยนะคะ กับสองในรอบที่สิบสามคือเจ็ดกับสองจับคู่แบบนี้ก็ได้ค่ะ เห็นเจ็ดสองรูดเก้าสี่นะคะ รอบที่สิบสี่นี่ลากแตกเลยนะคะสี่เก้าแปด ก็ถ้ารูดสิบเก้าประตูบนนะคะ เข้าที่เก้านะคะ รอบแรกเลย เห็นสี่เก้ามาก็รูดตัวเดิมค่ะ คือสามกับแปด เห็นสี่เก้ารูดสามแปดนะคะ วันนี้ชุดนี้จะเดินดีมากค่ะ ชุดนี้จะเดินดีมากนะคะ เห็นสี่เก้ารูดสามแปดนี่มีเด้งบ่อยๆเลยวันนี้ เข้ารอบแรกเลยค่ะ เข้ารอบที่สิบห้านะคะหกสองแปดค่ะ อ่าต่อไปนะคะ รอบที่สิบเจ็ดค่ะศูนย์หกห้าเห็นศูนย์ห้าก็รูดศูนย์ห้านะคะ เห็นศูนย์ห้ารูดศูนย์ห้านะคะ เข้ารอบที่สิบแปดนะคะ รอบแรกเลยค่ะ นะคะหกสองศูนย์นะคะ อันนี้ของห้องฟ้านะคะ ห้องฟ้าเดินดีมากค่ะ มีหลุด มีหลุดอยู่นะ หลุดไปห้ารอบเนี่ยนะคะ มีอยู่ ต่อไปรอบที่สิบหกค่ะศูนย์ห้าตัวเดิมค่ะ เห็นศูนย์ห้าก็รูดศูนย์กับห้านะคะ มารอบที่สิบแปด หกสองศูนย์ ต่อไปรอบที่สิบเก้าค่ะสองกับเจ็ดเห็นสองเจ็ดมารูด เก้าสี่นะคะ รอบที่ยี่สิบยังไม่มาค่ะ มารอบที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสองสองสี่อันนี้เข้ารอบที่สอง ต่อไปจากรอบที่ยี่สิบมาดูหกหนึ่งบ้างนะคะหกหนึ่งมาก็ต้องคู่กับสองเจ็ดก็เข้ารอบถัดไปเลยค่ะ สองสองสี่นะคะ เข้าที่สอง อันนี้ยังไม่หลุดไปรอบสี่รอบห้าเลยนะคะ มาดูรอบที่ยี่สิบสองค่ะสามแปด สามแปดสองนะคะสามแปดก็ต้องคู่กับหนึ่งหกตัวนี้เด้งเลยนะคะ รอบเข้ารอบที่ยี่สิบสี่เป็นรอบที่สอง เก้าหกหนึ่งนะคะ เห็นสามแปดรูดหนึ่งหกเนาะตอนนี้ได้เด้งเลยนะคะ อันนี้มีเด้งหลายรอบเลยนะคะ มีน้องคนหนึ่งที่แนะนำไปวันนี้ก็ ขนาดเล่นสเต็ปที่หนึ่งบาทก็ได้ถอนหลักพันเลยทีเดียว เพราะว่าเข้าเด้งหลายรอบนะคะ ต่อไปหลังจากที่เข้าที่รอบที่ยี่สิบสี่นะคะเก้าหกหนึ่งเนี่ยเราก็จับที่หนึ่งหกตัวเดิมค่ะ เห็นหนึ่งหกก็รูดเจ็ดสองนะคะ เข้ารอบถัดไปค่ะ รอบที่ยี่สิบห้า สามเจ็ดห้านะคะ ต่อไปค่ะ รอบที่ยี่สิบหก สี่สี่เก้าค่ะ เห็นสี่เก้ามารูดสามแปดนะคะ รอบยี่สิบเจ็ดไม่มา ยี่สิบแปดไม่มา มารอบที่ยี่สิบเก้าค่ะ สี่เจ็ดแปดก็ยังคงได้แปดอยู่นะคะ แอดจะไปเร็วนิดนึง เดี๋ยวมาดูที่ใกล้ๆรอบปัจจุบันกันรอบที่สี่สิบก็แล้วกันนะคะ รอบที่สี่สิบ เจ็ดกับสองนะคะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดเนี่ยมีเจ็ดกับสอง ก็จะรูดเก้ากับสี่นะคะ เข้ารอบถัดไปเลย หกสี่หนึ่งนะคะ เข้าที่สี่ ต่อไปค่ะ รอบที่สี่สิบสี่ค่ะ สองเจ็ดนะคะ สองหกเจ็ดก็คือชุดสองเจ็ด เห็นสองเจ็ดรูดเก้าสี่ค่ะ ก็จะมีรอบนี้นะคะ ที่หลุดไปรอบที่สี่ค่ะ ออกศูนย์เก้าหกนะคะ ตัวนี้เข้ารอบที่สี่นะคะ ก็เลขชนชุดเดิมค่ะ เพราะว่ารอบที่ยี่สิบเจ็ดก็มาสองเจ็ดศูนย์นะคะ ชุดพิเศษคือสองกับเจ็ดนะคะ ก็จะต้องรูดเก้ากับสี่ก็เลยมาเข้ารอบที่สี่สิบแปดนะคะ ก็มาย้ำอีกรอบหนึ่งว่าต้องตามเก้ากับสี่อยู่นะคะ ต่อไป รอบห้าสิบ มีสองนะคะ แล้วก็รอบห้าสิบเอ็ดมีเจ็ด สองกับเจ็ดรูดเก้ากับสี่นะคะ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ยังไม่มาเลยจะมาไหมดูอีกรอบหนึ่ง ยังไม่ออกผลค่ะ ตอนนี้สี่รอบแล้วยังไม่มานะคะ สี่รอบแล้ว ยังไม่ออกผลกำลังจะออกผลในรอบที่ห้าสิบหกนะคะ ต้อง รูด เก้ากับสี่นะคะ ตอนนี้เราต้องรอดูผลรูดเก้ากับสี่มาดูที่หกกับหนึ่ง หกกับหนึ่งในรอบที่ห้าสิบสองนะคะ ถ้าคืออาจจะไม่ไม่เจอจังหวะที่ เลขอาจจะออกผลไปแล้ว เราก็มาดูเลขในรอบที่อาจจะยังไม่ออกผลบ้าง หกแปดหนึ่งในรอบที่ห้าสิบสองนะคะ เลขชุดก็คือหกหนึ่งเราก็ต้องรูดสองกับเจ็ด อันนี้ก็ลากแตกเหมือนกันค่ะ รอบที่หนึ่งยังไม่มารอบสองยังไม่มานะคะ แต่มารอบสาม เจ็ดสองแปดก็เข้าที่สองแต่ว่าลากแตกอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าสูตรที่แอดใหม่นำมาแนะนำ เมื่อวานแนะนำของ เว็บสามารถนะคะ ไปแล้วก็ยังคงเดินดีอยู่ วันนี้แนะนำของเว็บห้องฟ้านะคะ ใครที่เล่นเว็บห้องฟ้าอยู่ ก็สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้นะคะ สูตรยังคงเดินดีนะคะ เดินดีตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็ เดินดีตั้งแต่เมื่อวานด้วยนะคะ หลังจากที่ลงของเว็บสามารถไปแล้วก็ไล่ดูสถิติอยู่ ก็เดินดีจนถึงวันนี้ตอนนี้เลยนะ ถ้าใครที่ยังไม่มี เว็บของห้องฟ้าไว้จะไว้ลงทุนนะคะ ก็ดูที่ในคำอธิบายได้เลย แอดใหม่ลงลิงก์ไว้ให้แล้ว สามารถคลิกลิงก์นี้สมัครได้ฟรีนะคะ แล้วก็ เล่นได้หลายหวยหลายประเภทเลย หวยไทยก็ไม่ค่อยเต็มนะคะ เว็บนี้หวยไทยไม่ค่อยเต็ม จ่ายตรงนะ เพราะว่าแอดใหม่ก็เล่นกับเว็บห้องฟ้านี้มา เป็นเว็บแรกด้วยนะคะ ยังไงก็แนะนำเว็บห้องฟ้าสำหรับ หวยยี่กี่ธรรมดานะคะ ไม่ใช่ห้อง วี นะ ห้องฟ้านะคะ ค่ะ วันนี้แอดใหม่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แอดใหม่แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตาม อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในวันถัดไปนะคะ อ่าแล้วก็ อย่าลืมตั้งเป้านะคะ เล่นได้แล้วถอน มีวินัยในการเล่นทุกครั้งนะคะ เพราะจะไม่มีใครที่ได้กำไรทั้งวันหรือชนะทั้งวันเนาะ วันนี้ก็แอดใหม่ไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ